แมตช์ประทับใจฟุตบอลโลกนะครับ หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ระหว่างนัดชิงระหว่างเยอรมันและอาร์เจนตินานะครับ สิบห้า นาทีแรกนะครับ อาร์เจนตินานำเยอรมันไป สองต่อศูนย์ นะครับ อเมริกาใต้นี่หญ้าจะยาวกว่าในยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นการครองลูกของคนอเมริกาใต้เนี่ยจะเลื้อยจะเลี้ยงบอลได้ดี ทีนี้ในการแก้เกมตอนนั้นฟรานซ์ เบคเกนบาวเออร์เป็นเป็นผู้จัดการทีมนะครับ คนส่วนใหญ่จะเล่นตำแหน่งคือ สี่ สี่ สอง ครับ หลัง สี่ กลาง สี่ หน้า สอง ใช่ไหมครับ แบ็ค แบ็ค เบคเกนบาวใช้วิธีการก็คือหุบปีกลงเข้าไปช่วยกันโหม่ง ขึ้นเป็น สี่ คน แต่ให้แบ็คทำตัวเป็นปีกซะ บิงแบ็คเอวิงแบ็คนะครับ เลี้ยงเข้าไปทางนี้นะครับ แล้วก็โยน ซ้ายขวาโยนเข้าไป ก็ขึ้นโยนให้ได้ สิบ ลูกโหม่งให้ได้ สอง ลูกนะครับ ผลการแข่งขันต่อไปก็กลายเป็น เก้าสิบ นาทีนำไปสอง สองต่อสอง ตอนนั้นก่อนก่อนจะถึง อ่า ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ยนะ เยอรมันนี้คิดจะไม่ต่อเวลาไงครับ ก็บุกไปเลย ดันขึ้นสูง แล้วก็จังหวะนั้นก็คือดีโก้ส่งลูกให้บาดูชาก้าตัดกองหลังแล้วก็ควบ ควบเข้าไป แล้วก็ยิงผ่านชูมักเกอร์เข้าไปผลออกมา สาม ประตูต่อ สอง จบที่นี้ในปี หนึ่งเก้าแปดหก พบกันใหม่ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ สวัสดี